สวัสดีช่วงเช้าวันที่ 13 กรกฎาคม 65 ครับผม ช่วงเช้าวันนี้อยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่สปป.ลาวกันท่านผู้ชม จะเป็นยังไงนั้นนะครับ คลิปนี้เราจะไป EP 1 นะครับสำหรับการเที่ยวลาวของเรานะครับผม ส่วนตอนนี้บรรยากาศที่หลังผมนั้นนะครับ เป็นดอยของบ้านน้องแพนนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม ออกเดินทางกันแล้วครับ จากลำพูนครับผมที่บ้านน้องแพนนะครับ ไปก่อนนะครับแม่ครับไป ออกเดินทางแล้วครับ นี่กับโชเฟอร์น้องพีซีเลนครับ สนามบินเชียงใหม่ <laughs> เราจะไปที่ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไปที่ดอนเมืองก่อน ไปเลย ขึ้นเครื่องกันแล้วครับท่านผู้ชมนี่ เราไปขึ้นเครื่องกันก่อนนะครับ ไปดอนเมืองก่อนนี่ เข้าอุโมงค์ครับ เข้าอุโมงค์ ขึ้นเครื่องแล้วครับ มาพร้อมบรรยากาศฝนตกครับผมนี่
เล่นเกมแบบพกพา หรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบและแอป
ถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วครับนี่ ถึงแล้วครับผมนี่ Welcome to ดอนเมือง International Airport ครับ ต้องออกก่อนนะ ต้องออกก่อนนะครับ ทางนี้ต่อครับผม ตอนนี้เรามาที่แมคโดนัลล์นะครับผมนี่เรื่องอาหาร ที่สนามบินเขามีจุดชาร์จ มือถือด้วยนะครับนี่ ผมเจอเพื่อนด้วยครับนกแลครับผมนี่ คนละชื่อ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาที่เครื่องบินที่จะไปเวียงจันทน์แล้วนะครับผมจากดอนเมืองครับผมเดี๋ยวไปตามมันดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ก็เป็น Immigration นะครับ กรอกเอกสารก่อนเข้าเมืองของสปป.ลาวครับผม ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ประมาณนี้ก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับผม ด้านขวาก็จะเป็นขาออกครับผม กรอกไว้ ถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วครับ
ถึงแล้วครับผมนี่ ฮอดแล้ว
มาถึงปุ๊บผมก็แลกเงินก่อนนะครับที่ธนาคารพงสวรรค์นะครับ หรือว่าจุดแลกเงินก็ได้นะครับรวมถึงการซื้อซิมอินเทอร์เน็ตด้วย ฮอดแล้วนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ครับผมนี่ สุดท้ายก็มากับเพื่อนนะครับ <laughs> ไปต่อที่สถานีรถไฟเวียงจันทน์ครับผม ไปดูว่าจะมีตั๋วไหมเนาะ เพื่อนจะมีตั๋วไหมนะครับ อ๋อนี่อีกเรทหนึ่ง อันนี้คือแลกไป6,600กะ
ได้ไป6,640
ได้3 ล้านกับแถม5,000
.5 กิโลเมตร
ไกลๆ มาฮอดแล้วครับผมสถานีรถไฟเวียงจันทน์เนาะสถานีรถไฟไทยลาวจีนเวียงจันทน์ครับผมไปข้างในกันเลยครับเรารีบมากผม พวกเรารีบมากครับท่านผู้ชม นครหลวงเวียงจันทน์ ใหญ่มาก คนเยอะมากครับผมวันนี้ มหาข่าวคนเยอะมากครับผม คนเยอะมาก ไปโทรหาเด้อ3 7ละครับ7แล้ว ได้ละ7เนาะ บรรยากาศ
74 ที่ได้ระบุในปี้ของท่าน กรุณาเก็บรักษาเครื่องติดตัวของท่านไว้ให้ดี สำหรับกระเป๋าเดินทางที่มีขนาดใหญ่ จอกน้ำ คันห่ม และเครื่องอื่นๆ ที่อยู่ด้าน
เดินทางแล้ว
ในปี้รถไฟของท่าน ขอให้บรรดาท่านนำกระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่านไว้ในชั้นเก็บเงิน
刚上车的旅客，请按车票对号入位。随身携带物品，请放在行李架上；较大物品，请放在大件行李架处。行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，以免掉落砸伤他人。
บันดาท่าน
และผมก็มาถึงที่สถานีหลวงพระบางครับผม มาฮอดแล้วสถานีหลวงพระบางรถไฟลาวจีน มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมที่สถานีรถไฟลาวจีนสถานีหลวงพระบางครับผมเรียบร้อยนะครับเย็นวันที่ 13 กรกฎาคม 65 คนเยอะมากนะครับผมเยอะสุดๆนะครับสถานีสวยมากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองหลวงพระบางกันนะครับผม โอเคมีขายตั๋วแล้วนะครับ 35,000 กีบเข้าในเมืองหลวงพระบางครับผมตรงนี้ใช่ จ้า
ไปเข้าไปในเมือง
2 คนฮะ
7-8 คนพอดีแล้ว
เสร็จแล้วก็มาขึ้นรถตู้ครับ 2 คน 2 คัน
ไปใส่รถไฟไปเต็ม
ไปเลยนำ
ไปเอาคนอยู่ตู้หันเด้อเลยเนาะเนี่ยยังมาน่ะ
ขึ้นรถตู้ก่อน ทีมเดียวกัน
มาลูกพี่รู้แล้ว นั่งข้างหน้าเลย
มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมที่หลวงพระบางนะครับผมกับน้องแพงคุกกี้นะครับ นี่เราอยู่กันที่โรงแรมสายน้ำคานนะครับผมที่หลวงพระบางนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณการเดินทางที่แบบแสนทรหดแล้วก็เร่งรีบสุดๆท่านผู้ชมแต่สุดท้ายเราก็มาถึงที่หลวงพระบางจนได้นะครับ 13 กรกฎาคม 65 ครับผม